สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมถุนหรือว่าชาวลัคนาราศีเมถุนที่น่ารักทุกคนนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เกิดราศีเมถุนหรือว่ามิถุนนะคะ นับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาเป็นหลักในการดูดวงจะมีความแม่นยำมากกว่า เพราะว่าลัคนาคือการดูตามเวลาตกฟากนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูดวงนะ จะมาแอบส่องนะคะ วาสนาของชาว ราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมมาดูกันนะคะ มาแอบส่องหน่อย วาสนาของชาวมิถุนเป็นอย่างไรนะคะ <laughs> มาดูนะคะทุกคนขอแอบดูวาสนาหน่อยนะคะ เจตจำนงนะด้วยไพ่เจตจำนง ไพ่พรหมชาติค่ะ ไพ่นิยมมูนะคะ <coughs> มาดูกันเลย ขอดูวาสนาของชาวมิถุนหน่อย จะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ ดวงรายเดือน แต่ขอดูวาสนานะคะ โอ้โห <laughs> พอใบเดียวไม่ต้องไปต่อ <laughs> พอเลย วาสนาสูงส่ง โอ้โห The Emperor พลังงานนี้ไม่มีใครใหญ่เกินคุณอีกต่อไปแล้วนาทีเนี้ยนะคะ The Emperor พลังงานของความมีอำนาจนะคะ อำนาจในการสั่งการในการจัดการได้ เนี่ยนะคะ พลังงานของ The Emperor เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือใครๆ <laughs> มาปุ๊บเป็น The Emperor เลยนะทีนี้นะคะ โอ้ไพ่เดทนะคะ จบแล้วนะคะ เรื่องราวแย่ๆทั้งหลายทั้งปวง จบเลย เริ่มต้นงอกใหม่ทันใด rebirth และเกิดใหม่นะคะเพื่อนๆ พลังงานของการ Death ยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะตัดกับทุกเรื่องราว ที่รู้สึกแย่จบเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี วาสนาของคุณน่ะ เห็นไหมคะ วาสนาใหญ่โตสักแค่ไหน เรื่องราวแย่ๆ เอาอยู่จัดการได้กับทุกเรื่องราว แม้กระทั่งว่าอะไรที่เคย ผ่านมาแล้วก่อนหน้านี้ หรือกำลังจะจบลง มันเป็นภาวะของการที่จะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องราวร้ายๆที่กำลังจะร้ายที่ว่าร้ายก็คือร้ายแล้วจะกลับกลายเป็นดีนะทีละนิดทีละนิดอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนคือจบอะนะคะ จบเรื่องราวแย่ๆอำนาจในการสั่งการของคุณสั่งให้จบเดี๋ยวได้ <laughs> เรื่องราวแย่ๆจบเลยนี่นะคะ <laughs> แต่ยังวิตกกังวลมีบางสิ่งบางอย่างนะคะวิตกกังวลบางคนอาจจะเป็นภาวะของการความจินตนาการนะคะแสงนวลผ่องยองใยของดาวพระจันทร์นำทางให้คุณมีลู่ทางในการมองเห็นทางนะคะส่อง ไฟแห่งเย็นไฟแห่งดวงพระจันทร์เนี่ยก็คือเย็นชุ่มฉ่ำนั่นแหละนะคะไม่ได้เร่าร้อนแต่อาจจะมีสภาวะเกี่ยวกับการเรื่องของอารมณ์ในช่วงเวลานี้หน่อยนะคะเพื่อนอาจจะ อารมณ์อาจจะแปรปรวนบ้างเพราะว่าอะไรเนี่ยด้วยความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้นำคนอื่นเขาอ่ะบางทีคุณอาจจะแบบชอบสั่งการคนนู้นคนนี้ไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะใช้อำนาจอะนะมีอำนาจก็ต้องใช้อำนาจแล้วก็นะคะประมาณนั้นมีอำนาจในการสั่งการได้นะคะ พลังงาน King of Breast นะคะพลังงานค่อนข้างใหญ่ ราชาดาบอะนะคะเพื่อนๆภาวะของการเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นคิดวิเคราะห์คือแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามทีวาสนาของคุณความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทีนี้ทุกเรื่องทุกราวบางสิ่งบางอย่างที่เจอเรื่องราวแย่ๆมามันจะจบลงได้บางสิ่งก็ยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะถูกอุปถัมภ์ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใหญ่มากๆแต่นี่คือมาทับในตำแหน่งตนุของคุณนะคือมันตัวตนของคุณเองนี่แหละมีเกณฑ์การได้ จบเรื่องราวแย่ๆแล้วมีเกณฑ์การได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรแบบนั้นร่วมด้วยนะคะเพื่อนๆอาจขยับในเรื่องของการงานหรือตำแหน่งนะคะค่อนข้างที่จะใหญ่โต คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองแก้ไขกับทุกปัญหาเราเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะคะ ก็ยังหมายถึงว่าบางทีคุณเองอาจจะเด็ดขาดกับตัวตนของคุณเองที่คุณแบบ คิดแต่เรื่องราวแบบ เคยผิดพลาดพลั้งไปเสียใจเรื่องอะไรที่วนลูปไปกับเรื่องเก่าๆที่เคยพลัดพรากก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพลัดพรากเรื่องของการงานหรือความรักหรืออะไรก็ตามที่คุณยังมีความวิตกกังวลแต่ คุณจะจัดการได้ภายในเดือนนี้แหละนะคะ มาดูวาสนานะคะของชาว เมถุนวาสนาเอาไปเลย10ถ้วยนะคะโอ้ยนะคะแม่หมอเปลี่ยนไพ่ไม่ทันแล้วแหละจะแกล้งเพื่อนซะหน่อย เปลี่ยนไม่ทันอุ้ยดูซิเนี่ยนะคะเห็นแบบถ้วยมาเยอะแยะเยอะแยะนะคะแม่หมอเปลี่ยนไม่ทันเลย10ถ้วยขึ้นมาคุณจะมีความสุขบางคนมีเกณฑ์การลงเอยในเรื่องของความรักอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวสุขกายสบายใจเป็นความสุขที่เปี่ยมล้น นะคะเพื่อนๆเดือนนี้เตรียมตั้งรับให้ดีก็แล้วกันจบเรื่องราวแย่ๆอย่ามัวแต่วิตกกังวลกับบางสิ่งอยู่บางคนอาจจะไม่ได้วิตกเลยก็ได้แต่ยังหมายถึงว่าแรงบันดาลใจนะให้กับตัวตนของคุณเองในการเดินทางไปและผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปเพื่อที่จะไปสู่ประตูชัยชนะประตูแห่งความสุขที่คุณ คาดหวังหรือตั้งเป้าไว้อะไรในบางสิ่งบางอย่างของคุณเนี่ยนะคะแต่มีเกณฑ์การ ลงเอยไปในความสุขนะคะ ไม่ได้ความสุขธรรมดาความสุขที่มี เพียบพร้อมทุกสิ่งนะคะ7ดาบคุณจะแอบทำอะไรนะคะจะแอบทำอะไรไม่แน่ใจนะคะในภาวะของการ อาจจะทำอะไรเงียบๆก็ได้นะคะเพื่อนๆบางทีจะหมายถึงว่าคุณอาจจะงานเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้เพราะว่าการเป็นผู้นำคนก็ใช่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้อง มีงานเยอะหน่อยนะคะ อาจจะงานยุ่งงานเยอะงานมากหรือว่าแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสำหรับเจ็ดดาบ บางคนก็อาจจะหมายถึงว่าอุปสรรคคืองานเยอะล้นมือทำไม่ทันอะไรแบบนั้นนะคะ และจะร่ำรวยวาสนาความรวยก็มาวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเนี่ยความรักก็มานะคะความรักนี่กระโดดข้ามขั้นไปเลยเนี่ยนะคะสมหวังลงเอย บางคนอยู่ในครอบครัวกับครอบครัวของคุณก็ได้หรือบางคนอาจจะมีคนรักและสมหวังกับคนรักแล้วมีความสุขไปด้วยกันลาภยศสรรเสริญนี่มาพร้อมนะคะวาสนาของคุณเนี่ย สี่เหรียญเป็นผู้ที่มั่งคั่งเป็นผู้ที่ร่ำรวยแล้วเก็บเงินเก่งหามาได้ก็เก็บได้ซะด้วยนะคะ บางคนอาจได้มรดกก็ได้นะเพื่อนๆไพ่เด็กขึ้นมาน่ะอาจจะหมายถึงว่าเราไพ่แบบ เนี่ยนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นภาวะของการแบบ กับครอบครัว ได้มรดกมาจากครอบครัวก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การทะเลาะนะคะ มีเกณฑ์การสูญเสียบางสิ่งบางอย่างแต่อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นผู้ที่ชนะอาจจะมีฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะเรื่องของความสำเร็จ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแม้ว่าหัวข้อของเราจะเป็นวาสนาก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับการ จัดการของคุณนะเพราะว่าเขามี7ดาบกับ5ดาบนะเนี่ยหมายถึงคุณได้แอบทำอะไรที่มัน ผิดต่อ อะไรยังไงไหมหรือว่าอาจจะเป็นภาวะของคุณนี่แหละที่จะไปจัดการกับคนที่จะมาแอบทำอะไรไม่ดีกับคุณนะนะคะเนี่ย และจะจัดการโดยที่คุณอาจจะอยู่เหนือเขาเหล่านั้นก็ได้แอบทำเนี่ยนะคะอาจจะมีคนแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแอบ บางทีอาจจะเป็นสภาวะของการที่ เรื่องของผลประโยชน์อาจจะขัดผลประโยชน์มีเกณฑ์การทะเลาะนะคะเพื่อนๆแต่คุณจะจัดการได้ไหมคุณจัดการได้แต่กลัวว่าแต่ถ้าคุณทำเองน่ะมันจะเป็นเพราะของการทะเลาะหรืออาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้นะคะมีเกณฑ์การมีอุปสรรคไม่มีนะคะมีอุปสรรคเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะจัดการได้กับทุกสิ่งความสำเร็จนะคะนี่แม้ว่าอย่างไรก็ตามแต่คุณจะอยู่เหนือกับคนอื่นเขาเห็นไหมคะ ตัวใหญ่กว่าเขาเนี่ยแม้ว่าทะเลาะแต่คุณจะแอบทำอะไรจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเงียบๆเนี่ยนะคะและจัดการได้ ก็จัดการได้ตั้งแต่ตัวตนของคุณแล้วแหละนะ <laughs> ตั้งแต่ดีเอ็มเพอร์แล้วก็จะใหญ่กว่าคุณอีกเนี่ยไม่เข้าใจไม่เข้าใจ <laughs> พลังงานใหญ่มาก <laughs> ไม่หมอพูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆชาวมิถุนจะ <laughs> จัดการได้หมอเนี่ย <laughs> เฮ้ยเราต่อกันนะคะทุกคนอย่าเครียดนะใครเป็นเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้รีแลกซ์และผ่อนคลายกับการดูดวงนะคะเพื่อนๆไม่หมออยากให้ทุกคน วิตกหรือว่ากับเศร้าหมองกับการดูดวงหรือว่าต้องมาเอ๊ะเครียดอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยและเครียดมาก็พอแรงแล้วอะไรเงี้ยนะคะอุ้ย The Magician ขึ้นมาจะเอาอะไรเนี่ยพลังงานของความล้ำคนอื่นพลังงานของสมมติว่าคุณจะต้องออกรบใช่ไหมคนอื่นมีแบบหนังสติ๊กแต่ <laughs> คุณมีขีปนาวุธจะเอาแบบนี้น่ะนั่นแหละนะ <laughs> หนังสติ๊กกับขีปนาวุธช่างเปรียบนะเนี่ยโอ้ยเอาปืนกลสักก็ขีปนาวุธก็ยังพอใครแน่นะสั่งหนังสติ๊กละซ่าเนี่ย <laughs> คือพละกำลังของคุณเกินร้อยน่ะแล้วไร้ขีดจำกัดน่ะ infinity ดินน้ำลมไฟทุกสภาวะคุณปรับได้หมดจูนได้หมดนะคะ The Magician <laughs> ความฉลาดในตัวตนของคุณเองเนี่ยนะคะความทะเยอทะยานการลงมือทำในบางสิ่งอย่างบางคนอาจไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองกินสักแค่ไหนเนี่ยโอ้ยเยอะๆแยะๆทำอะไรก็ไม่รู้หนูแต่ยังไม่รู้ว่าพลังงานของตัวเองเยอะสักแค่ไหนเนี่ยเดือนเนี้ยพลุกพล่านเต็มที่ <laughs> ดินน้ำลมไฟมาหมดคุณจะมีเครื่องไม้เครื่องมือคุณจะมีอะไรที่พิเศษเหนือคนอื่นเขาล่ะที่คุณจะจัดการได้เนี่ยนะคะเพื่อนๆเนี่ยพลังงานของการมีพละกำลังที่ไร้ขอบเขตไร้ขีดจำกัดนะดาวเพื่อน <laughs> Infinity นะคะความเก่งความฉลาดความสามารถคือถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเก่งแล้วคุณจะรออะไรนะทีนี้ทำเลยลุยเลยเนี่ยนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยวาสนาเนี่ยนะคะเหนือคนอื่นเขาอีกต่างหากอุ้ยนะคะเหนือตั้งแต่แบบไปแรกเลยทีเดียวแล้วก็ร่ำรวยมาทุกอย่างเพียบพร้อมทุกสิ่งเลยจบเรื่องราวแย่ๆด้วยแต่ขอเล็กๆน้อยๆคืออย่าไปทำอะไรตัวตนของคุณนี่แหละอย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงก็พอนะ <laughs> อย่าแอบทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วกันเพราะว่าเจ็ดดาบยังเกี่ยวเนื่องกับการมีปัญหาการขโมยหรือทำผิดกฎหมายหรืออะไรแบบนั้นก็ได้ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นนะหมายถึงว่าคุณเองจะงานเยอะทำงานไม่ทันงานอาจจะมีปัญหาบ้างอาจมีเกณฑ์การทะเลาะมีปากมีเสียงบ้างแต่ก็นั่นแหละคืออุปสรรคนะคะ สามดาบ <laughs> บางคนมีเกณฑ์การรักสามเศร้าเราสามคนแต่จะจัดการกับตัวเองได้ก็คือจะจบเรื่องราวแย่ๆทุกอย่างมันจะจบลงแม้ว่าทุกอย่างถ้ามันจะจบมันคือต้องจบจบแล้วคุณก็พบกับครอบครัวที่ดีคนที่รักเนี่ยและพร้อมที่อยู่ด้วยกันไปบางคนอาจจะเป็นภาวะของการจบเรื่องราวที่คุณเจ็บปวดเรื่องของหัวใจรักสามเศร้าเราสามคนหรือรักไม่สมหวังอะไรก็ตามแต่คุณจะถอยห่างออกมาได้นะคะเรียนรู้จากการที่จะออกมาอย่างเงียบๆก็ได้นะคะ เรียนรู้จากการจัดการกับภาวะของความรู้สึกของหัวใจก็ได้แต่บางคนก็อาจยังหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าอกหักเสมอไปเพราะว่าไพ่10ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันยังหมายถึงว่าคุณเองอันนั้นสำหรับบางคนที่เป็น toxic นะคะอาจจะหมายถึงจบแล้วก็เจอคนใหม่หรือบางคนอาจจะหมายถึงปวดใจเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะเรื่องของอุปสรรคคือสามดาบไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของความรักที่ว่านี่มันอาจจะเป็นอุปสรรคอย่างอื่นเช่นนัดกับคนรักจะไปเดทกัน <laughs> ฝนตกฟ้าถล่มดินทลายภูเขาไฟระเบิด <laughs> สึนามิมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แนวมันจะขวางคุณเนี่ยนะนั่นแหละนะก็เลยปวดใจอีแนวนั้นก็ได้นะ เฮ้ยพูดแต่ละอันไม่เป็นตาจะอยู่ต่อแล้วแหละ <laughs> ให้หมอจะกั้นใจตายก่อน <laughs> ไม่อยู่หรอกนะไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้นแหละโอ้ยนะคะพลังงานของราชินีถือถ้วยคือผู้ที่จิตใจดีมีเมตตากรุณาคิดอะไรคิดวิเคราะห์ละเอียดไตร่ตรองกับทุกสิ่งมันจะลงทุนหรือทำอะไรก็ตามแต่ด้วยความใจเย็นใจเย็นอยู่นะเนี่ยนะคะเพื่อน <laughs> ราชินีถ้วยนะคะเพื่อน เป็นคนที่มีค่อนข้างที่จะมีเซนส์นะคะมีเซนส์และทำอะไรด้วยความรอบคอบมากด้วยเนี่ย รอบคอบไม่พอเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วมีอำนาจเหนือการกับทุกสิ่งคุณจะพบเนี่ยความสำเร็จความรวย นี่คือความสำเร็จเหมือนกันนี่คือยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีปัญหา ให้คุณเข้าหาใครให้คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะคะไม่รู้แหละปัญหาเรื่องอะไรก็ตามแต่มีปัญหาแน่นอนเนี่ยนะคะมีเกณฑ์การมีปัญหาแน่ๆแต่มันจะจบลงโดยผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะวาสนาหรือมีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจก็ฟ้องพ่อแม่ <laughs> พ่อแม่ ฟ้องพ่อแม่ <laughs> นั่นแหละนะ <laughs> คือทำอะไรไม่ได้ก็ฟ้องพ่อแม่ไปก่อน <laughs> นี่อ่ะนะคะแบบต่อสู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้แพ้ทุกทีต้องเข้าหาแม่เข้าหาพ่อแล้วแหละนะ มาดูกันต่อเดี๋ยวแม่หมอจัดให้ใหม่ก่อนนะคะ แต่ว่าแรงงานของคุณเนี่ยดีนะ10ถ้วยขึ้นมานะคะ1ถ้วยคือความชัดเจนก็ได้มีเกณฑ์การจะชัดเจนเรื่องของความรักก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าบางคนที่ไม่ได้เป็น toxic จริงๆเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งมีเกณฑ์การเลื่อนขึ้นมานะแล้วความร่ำรวยด้วยความรักได้งานได้เงินได้มาหมดเลยเนี่ยนะคะวาสนาไร้ขีดจำกัดอีกนี่นะคะ เอาไปเลยพลังงานดีๆนี้นะคะ ใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังนะคะเนี่ยความร่ำรวยความมั่งคั่งสำหรับสี่เหรียญน่ะมันหมายถึงว่าอะไรมันหมายถึงว่าแม้ว่าคุณมีอุปสรรคต่อคนที่จะมายื้อแย่งหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ของคุณนะคุณจะ เก็บไว้ได้มาเก็บทุกเม็ดจับจ่ายใช้เป็นไม่ใช้เป็นแต่ว่าคุณจะเก็บเงินเก่งนะช่วงเวลานี้เดือนนี้คุณจะมีเงินเก็บก็ได้นะคะ จึงน้อมรับเอาไปพลังงานดีบร่ำเรือนะคะแบ่งแม่หมอสักถ้วยหนึ่งหน่อย <laughs> ขอแม่หมอถ้วยหนึ่งแล้วก็ขอเหรียญหนึ่ง <laughs> แบ่งกันนะทุกคน <laughs> ต่อกันค่ะทีนี้มาดูไพ่ ขอดูบารมีนะคะดูวาสนาของชาวมิถุนเดือนกรกฎาคมกันนะคะวาสนาของชาวมิถุนนะคะ วาสนาของคุณได้ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนะคะการงานการเงินความรักได้หมดเลยเมื่อกี้นี้นะคะ ดีซะด้วยนะคะโอ้ยมาจากอะไรมันมาจากคนที่คุณสร้างกุศลใหญ่บารมีเก่าที่คุณเคยทำก็ดีหรือทำในภพชาตินี้ก็ตามแต่ มหาสิทธิโชคนะเป็นอะไรที่คุณจะได้สำเร็จเรื่องราวใหญ่ๆมงคลราบผลมหาศาลเนี่ยมันมาจากการที่คุณสร้างบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีของคุณนี่แหละนะคะ โอ้เล็กๆมาใหญ่ๆทำเนี่ยนะมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะคะ <laughs> โอ้ยสมหวังความรักด้วยสี่ดาวพระศุกร์คุณอาจจะเกิดวันศุกร์หรือคนรักหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับคุณก็ได้นะคะทีเนี้ยถ้าไพ่พระศุกร์ขึ้นมามันจึงหมายถึงว่าคุณน่ะ พลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามที คือคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์พลังงานในการดึงดูดต่อเพศตรงข้ามก็ดีหรือบุคคลทั่วไปก็ตามที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณด้วยความรักความเมตตานะประสบความสำเร็จทุกอย่างไปได้ด้วยดี ถ้าเรื่องของความรักบางทีคุณอาจจะได้โชคลาภจากคนรักร่วมด้วยนะคะความรักอิ่มเอมชื่นมื่นเบิกบานความสุขทางโลกความสวยๆงามๆอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบสวยๆหล่อๆเลยก็ได้นะคะ บางทีอาจจะหมายถึงว่า เขาเรียกอะไรนะ วาสนาบารมีรัศมีจับนะนะเพื่อน <laughs> คือแบบได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเนี่ยนั่นแหละนะคะ โอ้ก็มีอริอยู่บ้างไม่ใช่ไม่มีนะคะมีอุปสรรคอยู่นะไม่ใช่ไม่มีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละ5ดาบนะคะกับ7ดาบ มีอุปสรรคมีคู่แข่งเรื่องของการค้าเรื่องของการงานแต่จะได้ลาภผลอันประเสริฐจากคนรักนะคะลาภผลได้มาอย่างราบรื่นหรือค้าขายก็จะได้กำไรดีวาสนาดีนะคะ ภายในเดือนนี้เอาให้ทันนะแต่ว่ามันไม่ราบรื่นแบบไม่มีอุปสรรคเลยไม่ใช่มีนะคะมีแต่วาสนาของคุณยังดีแล้วค้ำของคุณค้ำให้คุณได้งานใหญ่ งานที่ได้ แม้ว่าขายทำได้ชิ้นเดียวขายได้ชิ้นเดียวแต่มันจะเป็นได้กำไรเยอะนะคะเพื่อนคุ้มนะคะ การงานเด่นๆเรื่องงานก็มาอีกนะคะความรักก็ดีด้วยคือดีทุกเรื่องเลยแต่มีอุปสรรคเหมือนกัน อุปสรรคคือมดตะนอยตอดนิดตอดหน่อยเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรให้น่ากลัวมากมายเท่าไหร่หรอกนะคะผ่านทุกอย่างแล้วแฮปปี้แน่นอนภายในเดือนนี้ เพราะว่าการจัดการของคุณจะจัดการกับทุกอย่างได้พละกำลังของคุณเหนือศัตรูหมู่มาร เอาจะรวยไปไหนนี่ <laughs> แบ่งให้หมอได้เด้อนี่ก็ลาผลอันประเสริฐก้อนใหญ่โตอยู่ตรงนี้นี่ก็อีกเนี่ยนะคะนี่ก็อีกเนี่ยนะคะเมถุนนะคะชาวเมถุนจะได้กินได้ใช้มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบของเก่าเก็บผุดโผล่ด้วยก็ได้ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าบางคนก็อาจจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญานี่แหละที่ อันนี้ไม่ดีไม่ work ไม่ทำไม่เอาอะไรแบบนี้แล้วคุณก็ทำอย่างอื่นได้ความฉลาดในการหาเงินความร่ำรวยของคุณนะคะ ฉลาดคิดฉลาดหาก็ร่ำรวยบางคนร่ำรวยแต่ว่าเก็บเงินไม่เป็นก็ไม่ได้อีกก็นี่ก็เก็บเงินได้อย่างสี่เหรียญเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเงินเก่ง เชอะเอาออก <laughs> เชอะ <laughs> มาเรามาจะต่อกันอันนี้กัน <laughs> เฮ้ยหมอมีการเชื่อว่าสันแล้ว <laughs> จะมาทะเลาะอะไรเขาจะดูวาสนามาทำไมเนี่ยเฮ้ย นะ <laughs> ขอดูวาสนานะคะ มาวาสนาของชาวมิถุนนะคะ จะไปมูที่ไหนอย่างไรแบบไหนดีกันนะคะ <laughs> โอ้ยหลวงพ่อคูณนะคะ พลังงานดีมากเลย พัฒนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการพัฒนาในตัวตนของคุณเอง คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมที่คุณมีความร่ำรวยเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะ การบำเพ็ญยิ่งคุณให้ยิ่งคุณสร้างทานบารมีเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือบำเพ็ญดูเหมือนว่าคุณจะขาดตกบกพร่องในเรื่องของการสร้างทานบารมี บางคนอาจจะแบบขาดนี่แหละ แต่ว่าหรือบางคนอาจจะชอบทำแต่ว่าก็เนี่ยขึ้นมาย้ำมาว่าคุณที่คุณผ่านกับทุกอย่างไปด้วยการที่คุณบำเพ็ญเพียรและทานบารมีของคุณเห็นไหมคะ นี่นะคะบำเพ็ญเพียรทานบารมีของคุณเนี่ยคุณจะหลุดพ้นกับทุกอย่าง บางคนขาดส่วนเรื่องของการเงินคราวนี้จะคล่องขึ้น ถ้าใครที่แบบว่าความรวยแต่ละคนที่เข้ามาน่ะ มันไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับบารมีที่แต่ละเพื่อนๆแต่ละคน แต่คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะคะ หลวงพ่อคูณ หลุดพ้นจากวิบากกรรม พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมวาสนาร้อนแรงมากมายนะคะ เฮ่งเจียนะคะเพื่อนๆความรวดเร็วก็ว่องไวนะคะหนทางในการแก้ไขกับทุกปัญหาทุกอุปสรรคนะคะ แต่เฮ่งเจียนี่ดูเนี่ยเฮ่งเจียนะ เฮ่งเจีย อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเฮ่งเจียน่ะอย่าลืมว่าคุณเป็นคนชาวธาตุลมนะคะสำหรับเมถุนน่ะฟื้อฟ้าแบบคนตามคุณไม่ทันหรอกแวบแวบไปทางนู้นแวบแวบทางนี้เอ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ ความเร็วอะไรแบบที่ทางลมที่คุณจะไปน่ะ บางทีก็ทำอะไรด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ไวๆนะไม่ช้าหรอกนะคะ หลวงปู่กวยค่ะ คนรักคนเข้าหาคนเมตตามีชื่อเสียงโด่งดังเอาไปเลยนี่นะคะ พลังงานวาสนาดีมากเลยนะคะเพื่อนๆไปมูตามสถานที่นี้แล้วยิ่งดีขึ้นไปนะคะเพื่อนๆแต่ละสถานที่ <coughs> พระแม่ประจังกีล่านะคะขจัดกับทุกอุปสรรคได้ปัดเป่ากับทุกมนต์คุณใสมนต์ดำทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณจะสุขกายสบายใจและจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้น ความใจเย็นมากขึ้นนะคะ หรือยังหมายถึงว่า ไม่รู้แหละทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยความใจดีด้วยความเมตตาของคุณนี่แหละนะคะ To person นะคะ to person ความมั่นคงในความรักนะคะ บางคนอาจจะเป็นรักเพศเดียวกัน บางคนอาจจะเป็นรักต่างเพศก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าความซื่อสัตย์ที่คุณจะได้รับ มันยังมาจากความซื่อสัตย์จากทุกที่คุณให้กับคนรักร่วมด้วยนะคะ ต่างคนต่างให้กัน To Urson To Urson อ่านยากนะคะ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวงขึ้นมา แม้ว่าคุณจะหาได้คุณก็เก็บได้ ออมทรัพย์เนี่ยการออมเงินออมทรัพย์ หรือว่าการ save เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยจะยิ่งทำให้คุณรวยมากขึ้น คือถูกดูแลถูกปกป้อง หามาได้ก็ถูกปกป้อง ท่านท้าวเวสสุวรรณนะมาเพื่อปกป้องนะคะ ปกป้อง ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็มาส่งเสริมเรื่องของโชคลาภหรือว่าทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวย คือได้มาก็แบบได้มานะให้รู้ไว้เลยคุณเก็บอยู่แน่ ต่อให้จะแบบ มีพยามารชักจูงใจสักแค่ไหนคุณจะถูกกำลาบโดยนี่แหละนะคะนี่ นะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณก็จะจัดการให้นะคะ สิ่งใดที่จะมายุยุมัวมาคุณน่ะนะคะ ไปมูกันได้ตามสถานที่เหล่านี้มีหลวงพ่อคูณเฮ่งเจีย หลวงพ่อกวย พระแม่ปัญญังกีล่าทรูออเซนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆจงน้อมรับเอาไปโอ้พลังงานดีจังเลยค่ะ คือน้อยอ่ะมีอุปสรรคไหมมีไม่ใช่ไม่มีหรอก <laughs> มีแบบนั้น <laughs> มีนะคะเหนือสิ่งอื่นใดใครจะเอาอะไรก็ไปขอขนมไม่หมอไม่เห็นมีขนมเลยมีแต่สร้อย อันนี้คือให้สร้อยนะคะเข้าของเงินทองของมีค่าวาสนาดีเอาเป็นว่าวาสนาของคุณ จบนะ <laughs> โอ้ยมีมดด้วยโอ้ยโอ้ยไม่หมอไม่ได้หวานนะทุกคนมากับดอกไม้นะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ คำตะของก่อนนะวาสนาดี confirm นะจ๊ะวาสนาดีนะคะ รับน้อมรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ กินการได้กับทุกสิ่งนี่ความสำเร็จของคุณจะเอากี่เรื่องของคุณเนี่ยเด่นทุกเรื่องนะคะ เด่น การงานการเงินความรักวาสนาดีทุกเรื่องราวจงน้อมรับใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังใครกดไลค์กดแชร์ขอให้สมหวัง double <laughs> ก็คือให้คนอื่นได้รู้จักแม่หมอว่าการดูดวงแบบนี้ก็มีนะนะคะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆมาดูดวงแล้วก็รู้สึกดีแล้วหากถ้าว่าได้รับตามนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่หมอด้วยนะคะเพื่อนๆอย่างไรก็ขอให้สมหวังขอให้สุขกายสบายใจสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบและขอได้ทำกันทุกคนนะคะอุ้ยนะคะบอกเลยพลังงานของคุณน่ะวาสนาดี คลิปเลยแบบ สั้นๆไม่ได้ยาวนะ <laughs> วาสนาดีจะไม่มีอะไรให้แบบต้องตีมากมายมีอุปสรรคก็เล็กๆน้อยๆมดกัดจี๊ดๆแค่นั้นแหละนอกนั้นไม่ได้มีอะไรหรอกเพราะคุณจัดการกับทุกอย่างได้เนี่ยความสำเร็จของคุณเนี่ยนะคะหนึ่งดาบอะนะคะเพื่อน Eight of Swords เนี่ยพลังงานของการจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วยความรักความเมตตาเนี่ยถูกอุปถัมภ์นะพูดง่ายๆคุณบางทีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามามีโอกาสดีๆมีคนมายื่นโอกาสดีๆให้กับคุณน่ะนะคะจงรับเอาไปโอกาสดีๆครอบครัวสมหวังมีความสุขบางคนลงเอยกับความรักได้โชคลาภจากคนรักร่วมด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะคะเริ่มบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ